อ่ะเด็กเด็กยืนเด็กเด็กยืนแล้ว อันนึงสันจับดีๆลูก อันน่า สวยสวย
ยังยืนนานนะวะ รู้ว่าแม่ขาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องน้องโอปอลแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พวกเราช่องน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ เรามาดูควานน้อยค่ะ ควานตัวน้อยกัน น้องซันกับพี่ซีนะคะ ขี่คนละเชือกเลย เอ้าสับปะรดเหลือแค่นั้นเหรอ เป็นอย่างสั้น <laughs> ขี่สำนีก็เอา
คนดีๆเนาะ เล่น
ไม่หนักแล้ว อยู่ที่ว่าจะทำไหม
พี่ไทยยังขึ้นได้เยอะกว่านี้ดิ
เพทายยืนนาน
ขนาดนั้นยังก็ได้ยังสั่งได้ ฮะ ขี้เกียจต้องมีกล้วย
ฮึด สีดึงจึงเวลาจะขึ้นหน่อย ดึงสายเชือกคอดึง เออ
ขึ้น
โอ้
ไม่ได้เนาะ
หืม
หนักคอเลย
ดีไหมหาทางผีไหม อ่ะเด็กเด็กยืนเด็กเด็กยืนแล้ว อันนึงสันจับดีๆลูก อันน่า สวยสวย
ยังยืนนานนะวะ รู้ว่าแม่ขาย
ตอนนี้ก็กำลังจะฝึกนะคะ ทบทวนความจำน้องมุกดา โอ้ย
สงสัยลืมไม่ทำนาน
ลืมไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ทำนานแล้วก็ไม่ได้ทำงานด้วย
อ๋อ
อาจารย์เขาก็ไม่อยู่นะคะ อาจารย์ดัก อาจารย์ดักไม่อยู่ด้วย
วันนี้มึงขึ้นอะไรนะขึ้นเพทายบอกที่แม่เคยถ่ายลงอ่ะ
บน
กล้าขึ้นเอาก่อนเนาะ
ขึ้น บน บน บนแล้วบน
เห็นยังนั่น
ยัง
มวน
ฉันชอบ
ช่วง รอบบ่ายนะคะ ก็จะเอาช้างมามัด กกหลักแล้วนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ก็ไม่มีแดด
หนูเสียงหนูเสียง
ไม่มีแดดนะคะ ไม่มีแดดก็ จะเอามามัดก่อนเนาะเอามาล่ามก่อน เดี๋ยวไม่ควานก็ จะพาพ่อความไป วันนี้ไปเอาสับปะรดไหม อ๋อ จะไปอยู่นะคะ <laughs> ท่าอะไรนะท่าอะไร ท่าอะไรเนี่ยท่าอะไร
อาตาเกโปเกมอนลูกกู
ฮะ
เล่นปิกาจู
ปิกาจู เต้นปิกาจูเหรอ
อ๋อมึง
ดีลงดีดียาลงกันเฮ้ย ลงบนขึ้นบน บนยกหัวด้วย
น้องซันเป็นไงลูก
บนยืนขึ้น ขึ้นลงขึ้นขึ้น ยืน ขึ้น
เอ้ย
มุก
เอาละดีลงดิ ดี
เอ้ยเอาลงซะ
ค่อยลง
แอะแอะ
เจ๊ทำได้นานกว่ามุกนี้
โอ้ <laughs> ก็ห้อยตรงเตงอย่างนั้น
เราไปถ่ายดูว่าอันนี้เหลียวห้อยอยู่นั่นแหละมัน
ซันตรงห้อยตรงเตงเลยซันไม่ยอมปล่อยอ่ะ มุกถอยมา ซีต้องแบบว่าเป็นควานประจำมุกดาได้แล้วเนี่ย
อันออก
ซื้อลูกอมให้มุกดากินมุกดาจะได้ติด
ลูกชิ้นมุกดาก็กิน
ฮะ
ลูกชิ้นมุกดาก็กิน
อ้าวลูกชิ้นมุกดาก็กินเหรอ
ตอนนั้นพี่ดังให้กินเนาะนานแล้วแหละ กินตั้งแต่เด็ก
เออกินลูกชิ้นด้วยเหรอ
ครับ
นี่ จะให้หัดรับ
รับขารับแน่รับ
เอาขา
ลง นับ ลง
ฝึกให้รับทางขานะคะ
คอย คอย
ฝึกรับทางขา
ทำ ปิดมือไหม ทีลงนี่ ทีลงนี่ทีลง
รับส่งทางขานะคะ
ที
ฝึกรับส่งทางขวา
ลง
ถ้าไม่ฝึกนะคะก็
เหยียบลงเลย ลง เหยียบเลยจับหัวลง
น้องมุกดาก็จะไม่รู้นะคะ
ลง ลง ขาเป็นอยู่ ถ้าท้องขาเป็นยืนไปปีนขึ้น รีบไหม นี่ลงดิ รับ
รับ
รับลง
ฝึกน้องก็จะ
รับคอย คอยลงคอยคอยคอยมึงโจกหายังไงเนี่ย มา
ต้องพ่อมันรับพ่อได้ไหม
ขึ้นได้ไหม ได้หมดขึ้นไหม
ลองดิ
ดู ทำ
จำตีหัวด้วยจำจำจำ
มาลงมา
คุณยายเลยสูงจัง
ลงมา
อ้าวฮะ
ลง
ทำไมคุณยายยกขาสูงจัง
ก็ฝึกไงลูกช้างโดนฝึกมาแล้ว
คอย
เมื่อกำแพงสุดแล้ว
โอ้
ใช่
นอนกิน
โดนฝึกมาแล้วเขาก็จะรู้ในการรับส่ง
ถอย ถอย
ไปนะ
ช้างในรับส่งควานขึ้นช้าง
ลงมา
ถอยมา ถอยนี่ มัดเลยมัดรีบมัดไม่ใช่ว่าไปเล่นกับมัน
โอ้
บอกมันยกขา
ยกขา
เนี่ยฝึกให้ซีจับได้แล้วมุกดานี่
บนสูงบนมือขึ้นบนบน เวลานี้มันมัดขามันดูมือมันด้วยบนสูงบน น่ะบน
ไอ้ที่มือที่จะจับนี่คืออะไร
ไม่มีที่นี่ข้อมูล
ฮะ
บน ยกขาครับ
ซีไม่ได้มาหามุกดาบ่อยเด้ ต้องมาจับมาคุ้นเคย
เข้าไปเล่นกับมันจับเข้าไปรอดมันจับไปจับมาไม่ใช่ว่า เก็บต้นมือ
เดี๋ยวหันดูเสื้อหน่อยนะนี่เสื้อของครอบครัวน้องโอปอนะคะ
นี่ดูข้างหลัง
เสื้อของครอบครัว คนเลี้ยงช้างนะคะ เนี่ยค่ะเป็นรูปของ แม่เพลินกับใครนั่นอะ ฮะ
ไม่ลูกมุกตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
กับมุกดานะคะ
แม่การขับรถเอง
ฮะ
ฉัน เอาย่ายช้างเหรอ ยัง แล้ว ยัง
เอ้ย เอาไหม ต้องเสียงด้วยต้องสวัสดีด้วย
นี่ต้องเถียงมันเด็ก
อืม
ไอ้มุกมันฉลาดไหมแบบถ้าอาจารย์เอายาตรงนี้จะไปกินของมันเด็กก่อนของตัวเองจะเก็บไว้ก่อน
อืม
กินของเด็กหมดค่อยมาของตัวเอง
ฉลาดแกมโกง เบิร์ดคือยืนจังสันฮะ ฮะ
ให้เลยให้เลยให้ลูก
ตานมา ยึดให้
ฮะเบิร์ดคือโยกจังสัน
ฮะ
เบิร์ดนะ
รีบให้ลูกรีบให้อย่าไปเล่นกับมัน
เนี่ยมันกินลูกสับปะรด มันกินลูกสับปะรด
ไปหาโอปอไหมนี่ ฮะ
เอาหน้ากากที่อย่าง
พอตกหรอกทางผุนมันแจ้งทางผุนมันมืด เบิ่งฝ่าเป็นหยังต่างกันคือหยัง
ฝั่งนี้มันแจ้งฝั่งนี้มันมืด
อ๋อมันก็ไม่กินเดี๋ยว
มันจะกิน
ฝั่งนี้มันแจ้งฝั่งนู้นมันมืด
มุกไม่กินลูกเหรอ
เขาไม่โทรมาเลยผม
ยังไม่เห็นโทรมานะ
มุกไม่กินลูกเหรอ
มันพูดหรอกกับปาน3 โมง
ไม่กินหรอก
เนี่ยเอาซาเล้งนี่ไปเอาสับปะรด
โอ้ยดับกลางทางพอดีซาเล้ง
ให้ลูก
ถือไว้ ถือไว้
มุกดาเอ้ยของตัวเองมีลูกมุกถอยมาถอยมา ถอยมาประหยัดของเขานั่น
โกงแล้ว
ขี้โกงเด้อขี้โกง มาเลยมาเลยของตัวเองอยู่นี่มีอยู่ ไปแย่งของวันเด็กทำไมเนี่ย
โกงเนาะ
เอาแต่ขอกลับบ้านได้ไหม
ไปใส่นี่ด้วยนี่
เจ้าของไปเข้ากลางบ่
ว่าสิไปจะคงบ่ไปนะ
ไปแล้วกัน
มุกขี้โกงเนาะเอามา
อ่ะซันซีจบคลิป
โกง อะไรวะจบคลิปให้ท่านจบ
ซีเหล็กจบ
ท่านจบคลิปมาท่าน
แล้วจบคลิปแล้ว
เป็นไง ให้จบไม่เป็น
ฝากกดสวัสดีครับฝาก
อะไร
กดไลค์พูดดีๆพูดดีๆอาจารย์พูด
ให้พ่อพูดอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ช่องน้อง
ช่องน้องโอปอจามารี
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีคร
ทางันี้สวัสดียังไงสวัสดีที่สวยสิลูก
บ สวัสดีครับ
โอเค
แล้วตอนมา